โอ้โหอันใหม่แล้วน่ะบ้านไม่เกี่ยว เอามาให้ปลาไปใช้หนูจะไม่เกิดประโยชน์เลย
ไม่ ดีนะที่อัพรู้ทันโถย
เออ ป้าแย่งของเด็กแล้ว
จะหายซะเปล่า
ดีนะ
มันจะหายซะเปล่าไม่ใช่หรอก
ดีนะที่อัพรู้ทัน
เอามาต้องไปกด ATM เปล่าตังค์ให้ป้า
เย็นมาหน่อย
โอ้ยต้องอยู่หลายวัน
เออเลี้ยงลูกสองคนเนี่ย
จุดไหนก็จุดไหน
เลี้ยงลูกสองคน เช็คอินไทยเช็คอินได้
ไทยสมายไทยสมายหรือเปล่า
น่าแหละ
ไปเอาเอิบมา
แล้วเอาเอ็กซเรย์ก่อน
เอ็กซเรย์
แล้วก็ไปลอยฝั่งโน้น
เอิบถอย
เอามาเอาหมดแล้วเจ็บ
กิโลเอ่ย
เอาน้องจะเข้าไปทำไมเนี่ย
นี่ไปทางนู้นนะเอิบจะส่งลงไปที่ เข้าเครื่องแบบเร็วเลย
ไม่เดี๋ยว แอร์ ช่วยแม่ ยัง
Looking for me.
ไป
1 ยูโร39 บาทครับ 1 euro equal 39 บาท almost 40 บาท How much did you exchange, man?
Oh, forget
How much euro?
about 300.
300 euros?
Yes, maybe.
Oh man.
<laughs> They want a passport.
Passport? Yeah, you have to show passport when you exchange.
Yeah.
กรุงศรีอยุธยา
In the where? In the airport,
Khon Kaen Airport
Khon Kaen Airport.
International Airport. First Choice, Western Union, Visa, Electron. สวัสดีครับสวัสดีโจทเวอร์ Channel นะ โหหน้ามันมาเฟียเลยว่ะ
ตัวย่อมันคืออะไรนะกรุงศรีอ่ะ ตัวย่อของกรุงศรีคืออะไรพี่ ตัวย่อแบงก์กรุงศรี
เดี๋ยวให้เขาคิดก่อนเขาจะหลง350 350คูณ40
3950 39.50
ประมาณ 14,000ที่พ่อเหรอ เงินยูโรนี่มันแข็งนะ
ยูโร
ตอนนั้นมันขึ้นไปเกือบ70 บาทเนี่ย
อันนั้นเงินปอนด์
อ๋อวอน
เงินปอนด์
ไม่มีอะไรถือไปเนาะ
ไม่มี อันนี้กระเป๋าเอออย่าลืม เอออย่าลืมกระเป๋านะ
ลืมกระเป๋า นี่นี่นี่
ไปเลยใช่ไหมพ่อไม่ต้องเอาของเราเข้าไปเลยใช่ไหม
เข้าไปเลยครับเข้าไปเลยก็ได้ ไป
พ่อหลวงพ่อได้เอาของเราไปไหม
เอา
ฮะ
ไม่ยืมมาล่ะ
ไม่ให้ยืม
ไม่ยืมไม่ให้ยืมแค่นั้นแหละ
ก็เราบอกแล้วไงว่าพ่อเอาของเราไปไหม
เอา
ไม่ให้ไงแล้วไม่ให้ยืมแล้วบอกถึงว่าพ่อเอาของเราไปใช่ไหม ไหนมันฝรั่งเออป่ะ อ๋ออันนี้กระเป๋า ไม่รู้จริงนะก็มันหยองนั่นสมองเลยทุ่นที่อ่ะ ไม่รู้จริงยังก็ไม่หยองนั่นสมองเลยทุ่นที่ เท่มาก เหมือนผู้เก่งจะปากที่ก็ไม่อย่างนี้จริงอยากเอาจริงแต่นั่นทำให้ผมว่าเป็นรุ่นพี่เก่งจริงจังเด็กน้องของดีไม่รู้จริงก็มาหยองสมองเลยทุ่นที่นั่นถึงหวยนี่หายสุดเลยติดปากฟังของเก่งก็ดีจัง ฮะ เราท่องบทแรปเป็น ไอ้ที่แรปที่อะไร แล้ว
เอาไปใช้และผลลัพธ์เกิด
ก็ไม่เอาเด็ดขาดเลยอ่ะ
อันถือให้มาม่าด้วยอ่ะ
จอกกระเป๋า
อันนี้ถือเองมาแต่ว่าถือกระเป๋าเออ
โอเค เอาป้าก็
ไอ้นี่เอาไปทิ้งถังขยะ
ป้า
เอาเก็บไว้
เอาไป
ไม่ต้องเอาไป
ประโยชน์อะไรเลย
อ๋อเขาจะดูแบบเอามาเผื่อเดี๋ยวเขาก็ทิ้งเองแหละ
เดี๋ยวเอาไปเองเลย เอาป้าหอม
ไม่เอา
หอมทีนึง
เอามาใส่นี่เถอะ
ไปถึงดอนเมืองแล้วก็พาม้าไปที่โรงแรมเลยนะไปให้ถูกนะไปกินข้าวที่นู่นก็ได้ กินข้าวที่กรุงเทพ
เอาไม่ต้องกินข้าวเขากินพรุ่งนี้
ถนนลำลูกกาอาหารเยอะ
เดี๋ยวเปอร์เซ็นต์เดียว
เขาบอกมาแล้วเขาจะบอกของเขาไปยังไงเขาไม่ค่อยไว้ใจเขากัน
ดูแล้วป้าไม่ได้เอาไปแล้ว
ไม่ได้เอาไปป้าไม่ได้ไป
ถ้าเกิดเขาเอาไปนะเขาจะว่าเขาแบบไม่เป็นคนเขาจะเรียกเขาว่าโจโจโจ
ไปครับไป
พี่เล็กสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเจอกันเจอกัน เดี๋ยวพาป๊าป๊าเที่ยวก่อน